Mind&Nat
ชายเกิลแน่ใจนะว่า บ้านลูกค้าที่จะให้เรามา entertain เกี่ยวกับงานรื่นเริงอยู่แถวนี้น่ะ
ฉันจำได้นะว่าแถวๆนี้เห็นเขาบอกว่ามีต้นไม้อยู่นะต้นไม้เต็มไปหมดเลยแบบสักสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบต้นเธอลองนับดูก่อนสิ
โอ้โห โอ้โห จริงปะเนี่ย แต่นี่มันทางลูกรังชัดๆนะชายเกิลโอ้โอ้โอ้
เอาจะจะโอ้
ตายแล้วโอ้โหนี่อะไรเนี่ยรั้วด้วยโอ้ตายแล้ว
โอ้จะโอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ยให้ตายเถอะโอ้ต้องขับ ฝ่าดงพงหญ้าโอ้แย่มากเลยชายเกิลโอ้ยฝ่าต้นไม้ได้ด้วย
โอ้โอ้โอ้ข้างหน้านั้นมันกองฟาง
โอ้ กองฟางกองฟางทำไงดีน่ะเลี้ยวขวานิดนึงละกันนะ
เออเอ้ย
โอ้ใช่ใช่จริงๆเหรอชายเกิลบ้านที่แบบลูกค้าจะจัดงานรื่นเริงอยู่ตรงนี้เหรอแล้วเขาจ้างเรามาทำไมนะ
โอ้เขาก็จ้างเรามาจัดงานรื่นเริงในวัน halloween ยังไงล่ะแบบสร้างสีสัน
โอ้ให้ตายเถอะ โอ้สร้างสีสันแล้วเราต้องปลอมตัวไหมหรือว่าเราแต่งตัวแบบนี้ก็คือโอเคแล้ว
แต่งตัวแบบนี้ก็ได้
คือตอนแรกที่รับงานฉันก็ไม่ได้ฟังให้ดีนะนะว่าเธอชี้แจงว่าลูกค้าให้มาทำอะไรฉันแค่ได้ยินว่าเขาจ้างสามแสนฉันก็เลยมานะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจอถนนแล้วชายเกิล
เอ๊ะ
ใช่ตรงนี้ไหมน่ะ
เอ๊ะฉันว่าใช่นะเอ๊ะทำไมกองฟางเหมือน เมื่อตะกี้เลย
โอ้โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนิดหนึ่งโอ้โอ้ตรงนั้นมีแสงด้วยชายเกิลรีบไปกันดีฝ่า
เอาไปจอดตรงที่มีแสงเลย
โอ้ยตรงนี้ก็มีไปตรงไหนไปตรงไหน
เอาเอาเอาตรงไหนดีอะ
ชายเกิลเธอชี้สิเธอเอาดีๆสิ
เอางั้นเอาหน้าบ้านเออ
โอ้โอ้ชายเกิลโอ้โอ้แย่แย่
เอาเอาหน้าบ้านเออจอดตรงเนี้ยแหละกลางเนี้ยเลยจอดเลยเราลงตรงนี้ดีกว่า
ไอ้ตรงที่เป็นโคมไฟ โคมไฟ ลงตรงนี้เลยเหรอ
ว่าแต่คนที่จ้างเราเขาอยู่ไหนตรงไหนคือที่จัดงานเอ๊ะอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้มั้ง
ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ยโอ้โหใครอยู่ไหมฮัลโหล ไม่มีแฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล เอ๊ะ
ใช่เขาเธอแน่ใจนะ
แน่ใจสิ
โอ้ยแน่ใจจริงๆนะ
เย้
โอ้เสียงอะไรนะ
เย้ย
เย้ยใช้เข้ารถเรากระเด็นไปโน่นแล้ว
อุ้ยพังหมดแล้วเออแล้ว
เอ้ย
ไปที่เฮ้ยไฟลุกด้วย
ใช้เข้าทำไม นั่นน่ะสิทำไมอยู่ๆรถก็ระเบิดน่ะ
โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไปดูก่อนที่ตายเธอบันนี่รถเฮ้ย
ขึ้นไม่ได้แล้วโอ้เย่เย่เย่
ไม่ขนาด นี้เป็นเท่าฐานหมดแล้วน่ะ
ชายเกิล สังเกตดูดีๆสิฉันว่าหมู่บ้านนี้มันแปลกๆพิลึกชอบกลนะ
เ
ขอความช่วยเหลือดีฟ่า
อ้ยอาจจะเป็นบ้านนี้ก็ได้ที่แบบว่าคนที่จ้างเขาอยู่ตรงนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้มีหัวฟักทองด้วยอยู่หน้าบ้าน
เอ๊ะ
โอ้มีลูกกวาดเต็มไปหมดเลย
trick or treat
อืมโอ้ยจริงด้วยเราหลอกเขาดีกว่า Trick or treat
แบะ
แหม เดี๋ยวฉันไม่ได้เปิดประตูนะเมื่อกี้ประตูมันเปิดเองนะ
เอ๊ะ เอ๊ะประตูบ้านเปิดต้อนรับเรา
มีใครอยู่ไหมครับพอดีบันนี่มาขอความช่วยเหลือน่ะพอดีรถบันนี่มันเกิดระเบิดขึ้นมาเองแล้วบันนี่ก็ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงไม่มีใครอยู่เลยนะ
เออโอ้
ไม่มีเลยชายเกิลมันว่างมันหลงเหลงมันโล่งเล่งมันแสงมันน่ากลัวจังเลยนะ
เออตรงนี้ไม่มีแสงเขียวอะไร เอ๊ะเฮ้ย บันนี่ฉันแบบเริ่มหลอนแล้ว
ฉันเริ่มกลัวแล้วนะชายเกิลฉันว่าเรากลับกันดีกว่า
กลับยังไงนะ
ฉันว่าต้องไปขอความช่วยเหลือจากบ้านที่เป็น ใช่บ้านผู้ใหญ่บ้านใช่เขาใช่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  บ้านรัฐมนตรีไงบ้านนายกเทศบาลอ่ะนายกเทศมนตรีใช่ใช่ใช่ต้องเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในวันบาบ้านมีโลงศพด้วยด้วยด้วยแฮะ
เออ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 
แต่ว่ามีขนม
อ่ะอ่ะ
แฮะอะไรแฮะ
อ่ะก็คงแค่จัดงานและปลอบใจตัวเองเบาๆ
ฉันว่าเราไปหาบ้านหลังใหญ่ที่สุดและขอความช่วยเหลือหลังนั้นดีกว่านะ
ก็ดีนะ
สงสัยทุกคนคงจะอยู่หลังนั้นแหละ
โอเคงั้นไปตรงนั้นดีกว่าทุกคนจะอยู่ตรงนั้นไปเลยไปเลยไปเร็ว
ไป ว้าย ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันก็ได้ช่วยด้วยตอนนี้
โอ้โอ้โอ้
เรา
นี่มันสุสานนี่ โอ้ป้ายหลุมศพเต็มไปหมดเลยนะแถมยังมีหมอกด้วย
โอ้
โอ้โหตรงนู้นหมอก
ย
คละคลุ้งเยอะบันนี้ไม่ไปหรอกตรงนั้นน่ะ
โอ้ยฉันก็สัมผัสได้
ตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นตรงนู้นมีไฟ
ไปตรงที่ที่สว่างที่สุด
สว่างสดใสดีตรงนั้นน่ะโอ้ยชายเกิลเหมือนมีงานรื่นเริงอยู่ในนั้นเลยน่ะ
เอ๊ะอาจจะตรงนี้ก็ได้นะที่เขาจ้างเรามา
นั่นไงนั่นไงไป Happy Halloween
โอ้ งั้นตรงนี้แหละโอ้ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย
แอบแอบแอบในพุ่มไม้ก่อน แอบในพุ่มไม้เจ้าฟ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 ้า เอออ่ะ
เออ
บันนี่ทะลุต้นไม้ด้วย
เอ๊ะบันนี่เธอดูที่พื้นตรงนี้สิ
มัน มันทำไมอ่ะเปิดไฟสิ
มันดูเหมือนเป็น
ชายก็เปิดไฟดูสิ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ่ะดูเหมือนเป็นเลือดเลยนะแต่พอส่องไฟเข้าไปอ่ะอ่ะ
เออ
ว้ายไม่เดินบนนี้ดีกว่า
เอ้ยฉันว่าเรารีบเข้าที่สว่างดีกว่านี่ตรงนี้ก็เป็น
โอ้เย่
รีบเข้า
เฮ้ย
ตกใจอะไร
นี่มันหุ่นไล่กาแค่หุ่นไล่กานะชายเกิลอย่าทำตกใจเป็นเด็กไปได้น่ะโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว
เธอต่างหากทำฉันตกใจหมด
อ่ะ เรื่องอะไรบันนี่ไม่ได้ตกใจสักหน่อยชายเกิลอย่ามาใส่ร้ายบันนี่นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราต้องการความช่วยเหลือ
ไม่มีโอ้ตรงนั้นมีกระดูก
เออเออเออ
ชายเกิลบันนี่บอกอีกครั้งว่าอย่าตกใจ เฮ้ยก็แค่ของเล่นนะชายเกิลดูสิ
อ๋อมันเป็นภาพวาดต่างหากเธอละทำฉันคิดมาก
ใช่เป็นแค่ภาพวาดแต่ว่าภาพวาดมีเลือดด้วยแฮะ
เอ๋
ชายเกิลเข้าไปดูสิ
เย้ย
นั่นไงภาพวาดมีเลือด
เออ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 เลือดมัน
เลือดเธอน่ะ <laughs>
อ้อ
โอเค
เฮ้ตรงนี้มีหลุมเอ่อโลงศพใครด้วย
หมู่บ้านนี้ไม่มีใครเลยมันแปลกเกินไปแล้วนะชายเกิลมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านนี้เลยและพิกัดที่เธอให้มาคือถูกต้องแล้วใช่ไหมน่ะ
ไอ้คนที่จ้างมาเขาก็จ้างฉันมาที่นี่
โอ้ยตรงนั้นตรงนั้นชายเกิลมีไฟมีไฟ
แบบ
ไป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 
ไปสิไปสิ
ช่วยด้วยทุกคน
ช่วยเราด้วยบันนี่ฉันก็เริ่มคิดถึง
เออ ไม่มีคนขยับชายเกิลตรงนั้นน่ะ
โอ้จริงด้วย
โอ้มีหลายคนด้วยเป็นเงามืดมืดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ย หลายคนเลยน่ะ
เอ้านี่มันก็แค่ภาพวาดนี่บันนี่เธอล่ะทำฉันกลัวไปหมด
แต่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 พอเข้ามาดูใกล้ๆแล้ว ตัวนี้มัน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 ไม่ใช่มันมันมันนุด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 
เออเออ
หรือเป็นแค่หุ่นนะชายเกิล
เออเออเออจะเป็น
ขอที่อ้า
เยอะมีเลือดด้วย อาจจะเหมือนหุ่นไลกาก็ได้แค่ทำให้สมจริงนะเยอะเยอะเยอะ
ว้าววิ่งตามแล้ว
เยอะบันนี่หนีเข้ามาข้างในนี้อ้า
ว้าว นี่นะนี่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 ช่วยช่วยช่วยชายเกิลนี่แน่นี่แน่
ย บันนี่ฉันว่าฉันติดอยู่ในภวังค์ ใครก็ได้ช่วยที
อ้าชายเกิลดังนี้ดู
เยอะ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 เมื่อกี้ฉัน
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
ฉัน ฉันรู้สึกฉันติดอยู่ในภวังค์
นี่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 แม่มดตัวนี้ทำร้ายชายเกิลใช่ไหมนี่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 อืมบังอาจมากอย่าทำร้ายชายเกิลเราไม่ได้สู้หมดนะ
นี่มันแค่รูปปั้นนี่แล้วทำไมเมื่อกี้ฉันรู้สึกได้ฉันติดอยู่ในภวังค์แล้วเมื่อกี้มันมีผีของกระดูกด้วยไม่ใช่เหรอ
ติดติดในพะวงหรือติดในภวังค์
ติดอยู่ในภวังค์แน่เลย <laughs> ฉันมั่ว
ชายเกิล
มันหมอกขาวเต็มไปหมด
ฉันว่าเมืองนี้ เมืองเมืองนี้เราคงโดนหลอกมาแล้วผู้ว่าจ้างคงหลอกเรามาน่ะ
หมู่บ้านผีสิงอย่าบอกนะว่าผู้ว่าจ้างเป็นผีด้วยนะฉันเคยดูแบบเออไม่เคยดูหรอกแต่แบบเคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนังน่ะ
โอ้ยนี่ก็ผีจ้างเราให้มา entertain
เย้ยผีจ้าง entertain
ฉันว่ารีบไปดีฟ่าชายเกิล
ไปสิเอามาแล้ว
โอ้ตรงนั้นตรงนั้นตัวอะไรดุกดิกน่ะเอ้ยชายเกิลฉันว่าตรงนั้นไปไม่ได้แล้วไปตรงอื่นดีกว่า
เอ้ยเอ้ยมีโครงกระดูกอีกแล้ว
ตรงนั้นมีแสงไฟ แสงไฟแสงไฟแสงไฟ
แสงไฟจ้าฉันว่าเราควรไปที่ที่มีแสงไฟ
จริงด้วยแสงไฟเข้าเข้าเข้าหาแสงไฟเข้าหาแสงไฟ
เออเออตรงนี้ที่
ที่ที่เรามาเมื่อกี้นี่
เออเออรถเราประสบอุบัติเหตุ ตุ้มตามนี่นะ
เอ๊ะ นั่นมัน การแสดงหรืออะไรน่ะ
เออนั่นน่ะสิ เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เออเย้
โอ้ยอะไรของเขาเนี่ยอยู่ๆก็วิ่งล่าเลยชายเกิลไม่เอาแล้วจ้า
เย้ยตกกระจายหมดเลย
หมู่บ้านผีสิงนี่นา
ไปเถอะ
โอ้ โอ้ชายเกิลชายช่วยด้วยช่วยด้วยมันโผล่มาเรื่อยๆเลยโอ้แย่แย่
โอ้มันยังไงจะ
โอ้โอ้
ง่ายมีตลอดทางเล
วาย วายตลอดทางเลยอยู่ๆมันก็ผุดผุดโผล่โผล่ชายเกิลหนีดีกว่า
ย หนี
ว่าแต่จะหนีไปไหนนะ
เอาหนีไปไหนไม่รู้นัดวิ่งอย่างเดียว
ไม่มาละจ้าหมู่บ้านผีหลอกเอาละจ้า
เอ้ยไปเถอะ
เข้าไปหลบในนี้ดีกว่า
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยโชคดีปิดประตูปิดประตูชายเกิล
โอ้ เขายังชั่ว เออ
ข้าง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 เธอนะ
เออเออ
ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยจัดงาน halloween หมู่บ้านแห่งนี้มันสนุกมากเลยนะ โอ้ย
เย้
วาย
ย
วายกระโดดน้ำหนีดีฟ้า
วันนี้ เย้
จำ
ยอ้า อันเธอตายเถอะ วันนี้เธอโดดน้ำเธอก็ไม่รอด